ก็ไปต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์เมื่อวานนี้เราคุยกันค้างไว้เอาไว้นะครับว่าผมเนี่ยได้คุยไลน์ส่วนตัวถามเจว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บเยอะไหมเจบอกเจ็บเยอะเหมือนกันพี่นะครับถามว่าคงก็เลยบอกว่าคงไม่พักนานไหมเขาบอกว่าน่าจะนานอ่ะก็ไม่ได้ถามอะไรต่อไปแค่นั้นก็มาลุ้นกับทางแถลงการของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่แถลงการว่ามีนักเตะ2คนที่ เจ็บแล้วต้องพักยาวประมาณสัก 3-4 เดือนขึ้นไปนะครับทีนี้มันไม่มีชื่อของเจชนาธิปเราก็บอกว่าถ้าอย่างนี้โล่งเพราะว่าโอกาสที่เจจะเจ็บยาวๆก็คงไม่มีเพราะว่าถ้ามีเนี่ยสโมสรจะแถลงการละพวก
ครับ
4-6 สัปดาห์หรือว่าเดือนนึงขึ้นไปเนี่ยสโมสรเขาจะแถลงว่าผู้เล่นของเขาเจ็บต้องพักขนาดนี้ขนาดนี้นะปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ออกแถลงการว่าชนาธิปสรงกระสินธ์มีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาวนะครับ 6-8 สัปดาห์โย 6-8 สัปดาห์คือเท่าไหร่ครับเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับ โอ้โห
ใช่ครับถ้าเดือนครึ่งถึง2 เดือนนั่นหมายความว่าพอไปดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยชนาธิปสรงกระสินธ์ คงไม่ได้ร่วมทีม ชาติไทยในชุด อาเซียนเอเชียนคัพ แน่นอนต้องบอกต้องใช้คำว่าแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงระยะเวลาฟื้นฟูหรืออะไรต่างๆคงมาไม่ทันจริงๆแล้วล่ะต้องเป็นกำลังใจให้เจด่วนเลยชั่วโมงนี้
ครับ ฮะ ทีนี้พอเขาบอกว่าต้องพัก 6-8 สัปดาห์เนี่ย มันทำให้หลายคนอยากจะได้เจกลับมาไม่ว่าจะกลับมาสู่คาวาซากิฟรอนตาเล่หรือว่ากลับมาสู่ทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพก็ดีก็นับกลับไปที่วันที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งวันได้รับบาดเจ็บก็คือนัดสุดท้ายของ
ครับ
ACL นะครับเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับก็ประมาณต้นเดือนนะประมาณวันที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ คิดว่าวันที่ต้นเดือนเลย
ต้นเดือนเลยเอาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะฮะ
ครับ
6 สัปดาห์ก็คือจะเป็นเอา6 สัปดาห์นะห้วนๆเลยนะไม่ต้องถึง6 ถึง 8นะ
ครับ
6 สัปดาห์ก็จะเป็นเดือนครึ่งเดือนครึ่งเนี่ยก็จะหายเจ็บกลับมาเอาหายเจ็บก่อนก็คือกลางเดือนมิถุนายน
ครับ
หายเจ็บก่อนนะแล้วโดยมาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยหายเจ็บมาต้องเรียกความฟิต2 สัปดาห์ คือปลายเดือนมิถุนายนดูโปรแกรมเอเชียนคัพกันหน่อยครับ
ครับ
นะโปรแกรมเอเชียนคัพว่าไทยเราจะเล่นเมื่อไหร่จะต้องเดินทางเมื่อไหร่แต่ว่าที่เราดูกันผ่านๆตาเนี่ยคือน่าจะลำบากกันละเพราะว่าเอเชียนคัพเนี่ยจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายนนะฮะ อ่ะดูชัดๆอีกทีนึงครับว่าโปรแกรมเอเชียนคัพจะมีผลกับชนาธิปหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อว่านอกจากผลกับทีมชาติไทยเราแล้วเนี่ยนะครับในมุมของการจะเป็นตัวหลักของคาวาซากิฟรอนตาเล่ของชนาธิปจะส่งผลหรือไม่นะครับโปรแกรมเอเชียนคัพของเราเนี่ยเริ่มต้น8มิถุนายนนะครับเจอกับมันดีฟนะครับซึ่ง8มิถุนายนเนี่ย
ครับ
ก็กำหนดหายของเจน่าจะ15มิถุนา
ยังไม่ได้
ถ้า6 สัปดาห์ยังไม่ได้
ครับ
11มิถุนาเจอศรีลังกา ก็น่าจะก็
ก็ยังไม่ได้
14มิถุนาเจอหนักสุดเจออุซเบย์
ครับ
ก็ยังอยู่ในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
ลุ้นเอาแบบว่าปาฏิหาริย์หายเร็วกลับมาเร็วเป็นไปได้ถามว่าคืออาการบาดเจ็บของนักกีฬาเนี่ยหมอก็บอกไปตามสภาพนะครับแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ธรรมชาติของร่างกายผู้เล่นด้วยนะครับขึ้นอยู่กับ เรื่องของการฟื้นฟูอะไรต่างๆนานาบางคนกลับมาเร็วก็มีนะระวังอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า คงจะเป็นไปได้ยากก็ต้องยอมรับตรงนี้
คือ พอ6 ถึง 8พี่ปูไอ้6 ถึง 8เนี่ยถ้าเจ3สัปดาห์เนี่ยเจยัง50-50เลยนะถ้าคิดดีๆ3สัปดาห์ก็เท่ากับประมาณวันที่20กว่าๆ
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมเรียกความฟิตอีก ไม่รู้ว่าจะกลับมาติดทีมชาติได้หรือเปล่าคือทีมชาติอาจจะเรียกแน่แต่ว่า
ครับ
เจกังวลหรือเปล่าสโมสรกังวลหรือเปล่าพี่ปูแต่นี่พอพูดถึง6
ฮะ
ถึง 8นี่เท่ากับ15 ถึง 30เลยนะ
ครับ
15มิถุนาถึง30มิถุนา มันจะอยู่ในช่วงเวลานี้ที่มีโอกาสหายกลับมา หายจากอาการบาดเจ็บซึ่งดูแล้วเนี่ยทีมชาติไทยต้องทำใจไว้ประมาณ 70-80% เลย
ครับ วันก่อนคุณแป้ง มาดามแป้งเพิ่งจะบอกว่าคุยกับเจตลอดเลยนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามาแน่นอนเอเชียนคัพระดมเลยนะฮะเจอกันแน่นอนชุดใหญ่ๆเนี่ยนะฮะแต่ถึงวันนี้ก็ต้องอย่างที่บอกนะครับว่าคงต้องทำใจนะครับทีนี้ในเรื่องของทีมชาติก็ถือว่าก็น่าเสียดายที่อาจจะไม่มีเจเอเชียนคัพแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องมองต่อไปนั่นก็คือวิธีการเล่นฟุตบอลอาชีพของเจนะครับให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่อันนั้นสำคัญพอสมควรเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสถานการณ์ภายในทีมของเจเองก็กำลังต่อสู้อยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ถูกให้นั่งเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงๆทั้งเจลีกแล้วก็
ครับ
ACL นะครับเราก็ยังแอบบอกว่าก็ยังดีนะที่ไม่เจ็บนะครับถ้าเจ็บสถานการณ์จะแย่กว่านี้อีกนะครับคือถ้าไม่เจ็บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสู้กันให้กลับมาให้ได้สู้กันให้เป็นตัวหลักให้ได้เพราะว่าเป็นนักเตะค่าตัวแพงนะครับค่าเหนื่อยแพงเป็นความหวังของทีมอ่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่คลิกไม่อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าไม่เจ็บมันก็ยังมีโอกาสคราวนี้พอเจ็บขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนว่าช่วงเวลา 6-8 สัปดาห์เนี่ยเพื่อนร่วมทีมคู่แข่งขันในทีมต่างก็เร่งโชว์ฟอร์มกันอย่างแน่นอนแหละ เพราะฉะนั้นการกลับมาของเจคราวนี้นะครับมันเป็นการกลับมาที่จะแตกต่างจากการกลับมาแล้วสู้ในคอนซาโดเลซัปโปโรเพราะที่ซัปโปโรขอให้หายเจ็บเถอะนะครับ
ได้ตรงแน่นอน
ได้ลงแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าที่นี่ก็อย่างที่บอกที่นู่นเจ็บป่วยขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยเจคือจอมทัพของคอนซาโดเรซัปโปโรแต่ที่นี่พี่ปูมันเหมือนกับที่ช่วงที่อุ้มต้อง หลุดไปนั่งสำรองมันคล้ายๆกันเลยคือหลุดไปนั่งสำรองแล้วทำยังไงให้กลับมาได้แต่นะอุ้มไม่มีอาการบาดเจ็บขณะที่เจเนี่ย คือนั่งสำรองเจไม่ได้นั่งนะพี่ปูปัญหามันอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
เจไม่มีชื่อเลยซึ่งพอมีอาการบาดเจ็บอีกถามว่ากังวลไหมผมว่าเจก็คงกังวลพอสมควรแต่ว่าพอหายกลับมาผมก็ เอาใจช่วยเจนี่คือวิถีของฟุตบอลอาชีพพี่ปู
ครับ
คือการต่อสู้แหละ
บางคนคอมเมนต์บอกว่ามันจะเกี่ยวไหมกับการที่เปลี่ยนนักฟิตเนสคือช่วงหนึ่งที่เราได้คุยกับเจโยที่เราใครไปเปิดฟังไลฟ์สดบอกว่าช่วงที่เจไม่ค่อยเจ็บเลยตอนที่ท้ายๆของการเล่นกับซัปโปโรเพราะว่าเปลี่ยนนักฟิตเนสจากญี่ปุ่นมาเป็นบราซิลนะถูกไหมแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
มันไม่สามารถที่จะ cover ร่างกายเขาจนกระทั่งไม่มีอาการบาดเจ็บเลยเราก็ยังถามกันนะพอไปคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ย request แม้ว่าอยากได้นักกายภาพคนไหนมาดูแลอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันก็ request ไม่ได้ก็ต้องใช้ของ สโมสรที่มีไป
ของคาวาซากิฟรอนตาเล่
อ่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันไปอยู่สโมสรใหม่เนี่ยนะฮะก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ใช้หมอใช้อะไรที่เขามีอยู่ใช้นักกายภาพที่เขามีอยู่นะครับส่วนสภาพร่างกายก็เราก็เห็นอย่างเจเล่นมาโดยตลอดนะครับว่าก็จะมีช่วงหนึ่งที่ใช้หนักๆแล้วก็จะมีช่วงเจ็บแบบนี้อยู่นะฮะก็เอาใจช่วยให้กลับมาเร็วๆแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องราวของชนาธิปกับโอกาสในการเล่นเอเชียนคัพนะครับแล้วก็การที่ต้องลำบากขึ้นไปอีกในการพิสูจน์ตัวเองกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเอเชียนคัพเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมันจะต้อง ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับอะไรโยกับเรื่องของถ้าเจไม่มานะฮะ
ครับ
ต้องหาตัวไปเล่นแทนเจทีนี้ตัวที่จะไปเล่นแทนเจเนี่ยถ้าเอาตัวอายุปกติไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไรนะฮะมันก็จะว่ากันด้วยความสามารถว่าจะทดแทนกันได้หรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม
มันจะต้องเอาผู้เล่นจากU23เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสมมตินะบอกว่าอ่ะนี่คือตัวแทนเจในทีมชาติชุดใหญ่ จะดึงจากU23ซึ่งจะเตะชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบย์ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะฮะช่วงค่อมๆกันอยู่เลยนะฮะ ไปเสริมชุดใหญ่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามต่อไปนะฮะ
โอ้โห อัน ผมว่าเดี๋ยวต้องนั่งเปิดโต๊ะคุยกันเยอะนะพี่ปูเพราะว่าU23เนี่ย กับทีมชาติชุดใหญ่แค่เจไม่เจ็บ เราตั้งที่เจไม่เจ็บก่อนเนี่ยก็ยังแย่งตัวเราพอไล่เลียงเนี่ยตัวก็ชุลมุนกันอยู่ละพอเจเจ็บ
ฮะ
อ่ะลองคิดดูว่าตำแหน่งของเจเนี่ย เอาสุภโชคแทนได้ไหมเอาวรชิตแทนได้ไหมเอาธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแทนได้ไหมก็ต้องจิ้มกันมาทีละคนสองคนด้วยปู
อืม ครับ
เบนจามินเดวิดขึ้นมาจากข้างล่างมาข้างบนแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่า
อืมอืม ฮะ
เสียวแทนU23เหมือนกัน
ครับ อ่ะก็ต้องลุ้นกันยาวๆนะครับ อ่ะไปตอบคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเจมีโอกาสมาเล่นที่ไทยไหมคุณครูบนดอนผมว่า ก็ท้ายๆอ่ะท้ายการเล่นหมดความท้าทายที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะฮะค่อยกลับมานะครับอยากเห็นเมืองทองมีเงินมาอุดหนุนเพื่อกลับมาต่อกรกับบุรีรัมย์ได้เหมือนเมื่อก่อนคุณบรรยายนะครับ คุณชูนราบอกว่าทำไมเจ็บบ่อยมากเรื่องอาหารการกินเกี่ยวกันไหมเนี่ย ผมก็ยังมองว่า คือด้วยต้นทุนร่างกายของเจ เขาเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว กล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
พอใช้งานหนักๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นธรรมชาติของกล้ามเนื้อที่ได้รับการพัฒนามาตั้งแต่เด็ก ผมก็เคยคุยกับเขาเขาบอกว่า ถ้าเขารู้อย่างนี้นะว่าจะเดินทางมาถึงจุดเนี้ย เขาไม่ตรากตรำเล่นฟุตบอลหนักๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็กินอะไรที่มันเป็นประโยชน์สร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตไงนะฮะ
ครับ
พอเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย
ถูก
เขาก็ต้องใช้กำลังเหมือนกับคนอื่นๆ ต้องใช้ร่างกายเหมือนกับคนอื่นๆนะครับ ซึ่งพอมีอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันอาจจะเจ็บ ได้มากกว่าคนอื่นมันเหมือนรถเครื่องเล็กอะรถเล็กแต่ว่าวิ่งแรงนะฮะ โอกาสเจ็บมันก็จะมีเป็นระยะระยะแบบนี้อาจจะบ่อยกว่าคนอื่นที่กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงกว่านะฮะ
อืม ครับ อ่ะก็ ต้องพูดอย่างเดียวนะพี่ปูชั่วโมงนี้ก็ต้องตามให้กำลังใจแล้วก็ให้เจกลับมาให้เร็วที่สุด
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ